ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับแบงค์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตีบวกนักเตะห้านะครับ ตัวหนึ่งครับ เป็นตัวที่ผมไม่ได้เอาลงทีมนะครับ เพราะว่า เลเวลน้อยครับ ไม่ใช่น้อยครับ มันเลเวลสองครับ ตอนนี้ผมก็จับมันมาเป็นผู้รักษาประตูแทนเอประตู ประตู ประตูแทนไอ้บุฟฟอนแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็กำลังจะตีบวกตัวมันนะครับ จอห์นชาวไร่นะครับ เป็นบวกห้าห้าสิบเจ็ดล้านนะครับ โอ้โห วันนี้ เราจะมาตีบวกกันนะครับ พูดซ้ำซะไปซ้ำมาผมนี่ตื่นเต้นเลยนี่ อ่านะว่าครับ วันพรุ่งนี้ก็ครับ ก็เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ มีงาน จี เอส แอล ย่อมย่อมเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มาก
Okay.
ที่ขอนแก่น ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันใหญ่ไหม แต่พรุ่งนี้ผมจะไป นะ ผมจะเอาลง ผมตีตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาลงนะครับ นิดนึง อ่าก็ อ่ะ ปล่อยมันไปนะครับ แล้วก็ยังไงก็ พรุ่งนี้ผมก็จะถ่ายคลิปตอนผมไปงานด้วยนะครับ ผมก็ ไม่มีอะไรมากครับโอ้กดไปแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้โห จอนชาวไร่จอนชาวไร่จอนชาวไร่ ไล่มันไปไกลๆตีนกู อือหือบวกหนึ่งครับ อือหือจบครับ ก็ ต้อง ขอกลับขอบพระคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้มันก็ เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กไปแล้วนะครับ ก็ต้อง ฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยก็ดีนะครับ ก็สวัสดีครับ